ฟันลูกขึ้นขนาดไหนถึงต้องแปรงฟันให้ลูกวงเล็บผุดขึ้นมานิดนึงตอบเลยนะคะ ตั้งแต่คุณแม่เห็นว่าฟันน้ำนมลูกนะคะ ผุดขึ้นมาจิดนึงนิดนึงนะคะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานิดนึงนั่นแหละค่ะ ให้คุณแม่เริ่มดูแลแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา ถ้าคุณแม่แปรงฟันด้วยแปรงสีฟันและยังจับแปรงแปรงฟันให้ลูกยังไม่ถนัดมือนะคะ สามารถที่จะบีบยาสีฟันนะคะ ใส่กับผ้าสะอาดพันนิ้วนะคะ แล้วก็ถูถูถูฟันให้ลูกไปก่อนได้ ก็ถ้าฟันลูกนะคะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาประมาณ สอง มิลนะคะ แปรงฟันให้ลูกด้วยแปรงสีฟันจับแปรงถนัดมือมากขึ้นแล้ว ถึงค่อยแปรงฟันให้ลูกด้วยแปรงสีฟันค่ะ แต่หัวใจสำคัญนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุนะคะ ให้คุณแม่เลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีฟลูออไรด์เริ่มต้นอยู่ที่ พัน ppm นะคะ จะช่วยเรื่องการป้องกันฟันผุลูกได้ แล้วถ้าอยากให้ช่วยเรื่องกลิ่นปากลูกด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องลดคราบพลัคที่ฟันลูกนะคะ มองหายาสีฟันเด็กนะคะ ที่มีพรีไบโอติกแล้วก็มีโปรไบโอติกนะคะ ก็จะช่วยเรื่องลดโอกาสฟันผุช่วยเรื่องกลิ่นปาก แล้วก็ช่วยเรื่องคราบพลัคที่ฟันของลูกได้ด้วย ยาสีฟันหลอดแรกที่จะเลือกให้ลูกใช้นะคะ ตั้งแต่ฟันซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา จะเลือกเป็นยาสีฟันเด็กคินดี้สูตร Pre and Probiotics นะคะ แล้วก็ฟลูออไรด์ พัน ppm แปรงฟันให้ลูกได้เลยในตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนค่ะ ส่วนแปรงสีฟันสำหรับเด็กนั้นนะคะ จะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้แปรงฟันให้ลูกได้เลยตั้งแต่ฟันซี่แรกก็ได้เช่นเดียวกันหรือยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ สูตรเดิมก็เลิศไม่แพ้กันชอบใจแบบไหนเลือกแปรงฟันให้ลูกแบบนั้นได้เลย พิกัดยาสีฟันเด็กแปรงสีฟันเด็กจิ้มได้แต่กระดานล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบ